สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเงินออนไลน์นะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยแล้วกันนะครับ Pay to Win Top Up นะครับผมมีทุกเกมชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทยไว้นะที่แห่งนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ พี ซี หรือ mobile นะครับผมความพิเศษของเว็บนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเติมเงินเท่าไหร่ ทุกๆ ยอดเติมของคุณคุณจะได้เงินโบนัสเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอยังมีแอดมินดูแลคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เรียกว่าสามารถ contact แอดมินได้ตามช่องทาง ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับผมมั่นใจรวดเร็วปลอดภัยต้องที่นี่ที่เดียวเลยเท่านั้นนะครับ Pay to Win Top Up หรือคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยผมปักหมุดไว้ให้แล้ว อย่าลืมใส่โค้ด เค เค สี่ เก้า นะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับทุกคนนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นขอละขอล่อแต้มก่อนนะ ล่อแต้มอะไรให้เสร็จสรรพก่อนแล้วค่อยเข้าสู่หมวด Eagle Eye นะครับ เอ้ยไม่ใช่โหมด Eagle Eye แต้มต้องอยู่ระหว่าง สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ ห้ามเกินนี้นะ ต้องอีกคลิกนึงเนี่ย โอเค มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง นี่เดี๋ยวกูทำให้ดู เฮ้ย ยี่สิบเปอร์ ทีนี้คุณทำการมาที่ตรงนี้ปุ๊บ อ่า มุมมอง Eagle Eye แล้วคุณก็กดสูตรเลย D I C E Shift ค้างแล้วกดถอยหลังแล้วกด Ctrl C Ctrl V ถอยให้ได้มากกว่า เจ็ดร้อยสาม ครั้ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สี่ สาม แปด ศูนย์ ห้า พอคุณได้แบบนี้ปุ๊บเข้าเงื่อนไขของวงการ Eagle Eye คุณกดหัวหนึ่งทีปุ๊บกดใส่ปุ๊บกันแตกโบ๊ะไม่มีสองปุ๊บสามแตกไม่มีโบ๊ะครั้งที่สี่เนี่ยผมบอกเลยเลยว่าคุณกดไปเลยนี่ครั้งที่สามเสร็จแล้วปุ๊บครั้งที่สี่ บวกกับใส่กันแตกไม่มีปุ๊บกดใส่กลับมาแล้วคุณกดใกล้ตัว E ที่สุด พยายามให้เมาส์อยู่ตรงตัว E ที่สุดเพราะ E ย่อมาจาก Enchant Enchant เป็นเรื่องราวที่ดีเด้งไปสิบเก้าดูแล้วทำทำแล้วจดจดแล้วจำจำแล้วนำไปใช่ ทำไมไม่เด้งสิบเก้าวะเย็นไม่มันเด้งสิบแปด โอ้เพิ่มเปอร์เดียว ซูพิเลียใช้ทำไมไม่เข้าใจ ตั้งสิบเม็ดไม่เอาใช้หินธรรมดาถ้าติดถ้าติดก็ดีถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไร กูคงจะได้บวกหรอมั้งวันนี้ไอ้แก่ เอิญเอิญเว้ย อัง ทีละสองร้อย เอ็ม ทำยังไงทำอย่างนี้แต่ว่ากูจะเอาแต้มไง แตก โอเค สามศูนย์แปดศูนย์เข้าเงื่อนไขกับ Eagle Eye แล้ว ทีนี้ก็หาแต้มแค่นั้นเองเจ็ดสองหนึ่งแปดสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเข้าสู่เงื่อนไข Eagle Eye เสร็จแล้วปุ๊บคุณใส่หิน Superior เข้าไปใส่กันแตกปุ๊บสามครั้งนะแล้วครั้งที่สี่คุณตีหนึ่งแล้วก็สองกดใส่ สามเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผิดผิดผิดอ่ากูจะไปตีอันนี้ทำไมล่ะกูต้องตีมือสิคะบัง หนึ่ง สอง สามแล้วทีที่สี่เนี่ยคุณใส่กันแตกปุ๊บกดลงทะเบียนไม่มีคุณกลับมาที่ตัว X แล้วกดตรงตัว E ครับผมให้ได้ใกล้ตัว E มากที่สุดนะ บวกกับมุมมองอีเกิลนายยากครับที่จะแตก ไป ดีนะสัตว์นรกมันมัน มันไม่ลดระดับ มันดื้อมือว่ะ ดื้อมือแน่นอนเลย ไม่มันสูตรมันเคลื่อนไงตอนแรกเราจะบวกแล้วไม่ได้บวกชิ้นนี้ไง สูตรมันก็เลยเคลื่อน แม่งดื้อมือ มัน ถ้าเรา เราพลาดชาแนลที่แล้วไปเราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนแล้ว หาใหม่หาใหม่ช้าๆแต่ได้พาเล่มงามครับอีเกิลนายอย่าไปรีบอย่าใช้ความรีบกับ มุมมองอีเกิลนายมันมันไม่ดีเอาเจ็ดห้าสามเก้าสองสี่เจ็ดสองหนึ่งเข้าสู่เงื่อนไขอีเกิลนายอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกดตรงใกล้ตัวอีที่สุดพร้อมกับเพลงมโหรีมา
มโหรี
ไป สิบแปดไอ้เหี้ยมึงไม่เล่นสิบเก้าเลยวะบังโอ้โห มึงสิบแปดอย่างเดียว แต้มสองพันสามมึงจะติดบวกสิบสี่ไหมไอ้สารนรกอะดู เย็ดแม่มึงติดบวกสิบสี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ไม่ได้จะตีอันนี้ให้ติดบวกสิบห้า เจ็ดแม่มึงเป็นที่อะไรกับกูครับ มึงจำยังไงกับกูเจ็ดแม่กูไม่จะตีมึงให้บวกสิบห้าไอ้สารนรกมึงบ้าเปล่าบัง แต้มสองพันสามมึงดูดิ มึงเก๋าจริงเปล่าวะกูขอดูหน่อยมึงเก๋าจริงเปล่าวะไอ้แก่หืม โอ้โห ยัดแม่ไอ้เหี้ยมึงผิดอันหรือเปล่าวะกูไม่ได้จะตีมึงนะเว้ยไอ้เหี้ยกูจะตีสองอันนี้ไอ้สัส ว้าววะบ้า ไม่ใช้ของรอดกูใช้มึงแค่สองชิ้นเนี่ยเอามา กูใช้มึงแค่สองชิ้นเนี่ยแหละมา สองพันสามแปดสิบ เออเฮียแตกสักทีนึงกูจะได้ลำประดับไอสัตว์ไม่ใช่อะไรหรอก อุ้ยคอเฮ้ยทำไมคอโอกาสน้อยจังเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมคอประดับน้อยจังเลยอ่ะ เอาเอาเอา เอาขัดไฟก่อนดีกว่าทำให้เขารู้ทำให้เขาเห็น ขออนุญาต Eagle Eye บวกบัฟซาสึเกะนารูโตะมินาโตะโฮคังเงะ วัยรุ่นเจตจำนงแห่งไฟวัยรุ่นโคโนฮะ Eagle Eye บวกนารูโตะ Eagle Eye บวกเจตจำนงแห่งไฟ จะอยู่หรือจะไป Let's do it นะ มากกว่าเจ็ดร้อยสามครั้ง Eagle Eye Eagle Eye เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหกหก เจ็ดหนึ่งหก เข้าสู่ Eagle Eye ใส่กระแตกไม่มีปึ๊บมันแตกสองไม่มีปึ๊บ สามไม่มี ทีที่สี่กดตรงตัว E ให้ได้ตรงกลางที่สุดเมื่อหลังเพลงจด ใครมีกระดาษใครมีปากกาใครมีสมุดเอาขึ้นมาจด ขออนุญาตเปิดเพลงบัฟเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับช่อง KOKOV2 ไป วัยรุ่นโคโนฮะวัยรุ่นเจตจำนงแห่งไฟโอบิโตะนารูโตะ ฮาชิรามะเซนจูซึนาเดะซาสึเกะคาคาชิคาคาชิฮาชิรามะจิระยะ เซนจู ไปไอ้เหี้ย มันทำงาน จด ใครดูอยู่มึงจดด่วนเลย เฮียแล้วกูไม่พอแค่นี้หรอกเจ็ดเจ็ดสองเก้าห้าห้าเจ็ดสี่สองเมื่อเราได้เจ็ดร้อยสามครั้งเข้าสู่หมวด Eagle Eyes ทีนี้คุณเอาประดับขึ้นมาสิ่งที่คุณจะตีอ่ะ องคอบวกสิบใส่ได้สาระ Let's go Mineta Chaos Fighter Belt บวกสิบเอ็ด Let's go Mineta Chaos Fighter Belt Go to บวกสิบสองพอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ Eagle Eye มากกว่าเจ็ดร้อยสามครั้งคุณกดใส่กันแตกปุ๊บไม่มี ใส่กันแตกปุ๊บไม่มีใส่กันแตกปุ๊บไม่มี รอบที่สี่นี่แหละคุณกดใกล้ตัวอีมากที่สุดแต่คุณอย่าลืมเปิดเพลงวัยรุ่นโคโนฮะวัยรุ่นเจตจำนงแห่งไฟ ป้า วัยรุ่นโคโนฮะวัยรุ่นเจตจำนงแห่งไฟวัยรุ่นมินาโตะวัยรุ่นคาคาชิวัยรุ่นซาสึเกะวัยรุ่นซากุระวัยรุ่นจิรายะวัยรุ่นมินาโตะวัยรุ่นฮาชิรามะวัยรุ่นเซนจู วัยรุ่นซึนาเดะวัยรุ่นโอโรจิมารุ วัยรุ่นโคโนฮะ ไป
お金がないよ。